วันนี้ช่างไผ่จะมาบอกเทคนิคในการกันจรนะครับ ด้วยปัตตาเลี่ยน ตัวเล็กฝึกมือให้นิ่งครับ นะมาฝึกมือให้นิ่งนะครับสำหรับช่างใหม่นะครับ ผู้ที่สนใจอยากจะเรียนตัดผมนะครับ นะ สนใจอยากจะเรียนตัดผมด้วยตัวเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฝึกนะครับ ให้หากระดาษมาแล้วก็มาหาดินสอมาวาดแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นจรฝั่งซ้าย อันนี้เป็นจรฝั่งขวานะครับ เทคนิคในการกันในการ mark ก่อนที่เราจะลงมีดโกนเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะใช้มุมปัตตาเลี่ยนนะครับ จิกลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็วาดลงมานะครับ วาดลงมา วาดลงมานะครับ ฝั่งซ้ายเหมือนกัน นะครับอย่าไปลงตามเต็มหน้าปัตตาเลี่ยนนะครับ เดี๋ยวไปขูดคิ้ว <laughs> นะฮะ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลากลงมา ลากลงมานะครับ ฝึกทำแบบเนี้ยนะครับ ฝึกทุกวันทุกวันทุกวันว่างๆก็ฝึกนะครับ ให้มันชินนะครับ ให้มันชินกับอุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นปัตตาเลี่ยนเปิดปากมานะครับ จะคมนะครับ นะฮะ ฝึกลากขึ้นไป ฝึกลากลงมานะครับ แบบนี้ นะแล้วก็ฝึกแบบนี้ไปด้วยนะครับ เป็นการฝึกให้ จรตรงนะครับ เป็นการฝึกกันให้จรตรงนะครับ ก่อนที่เราจะลงมีดโกนฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกัน นะครับ นะฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับ วิธีจับเนี่ยนะจับแบบช่างไผ่เนี่ยฮะ นะเนี่ยฮะจับแบบนี้นะครับ ฝึกอย่างเงี้ยนะครับให้มุมแบตเตอรี่มันตามเส้นแบบนี้นะครับ นะครับ ฝึกอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วมันจะเกิดความเคยชินนะครับ ฝึกให้มันชินนะครับ ฝึกให้มันชิน นะพอเราไปทำงานจริงแล้วเนี่ยนะครับ มันจะ ทำให้งานออกมาสวยนะครับ จรจะโค้งสวยนะครับ นะคลิปนี้นะครับมาสอนนะครับการจรตรงนะครับ จรตรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ช่างไผ่จะมาบอกวิธีนะการจรแหลมนะในสไตล์ช่างไผ่อันนี้เป็นการ จรธรรมดานะครับ แต่ต้องการตรงนี้ให้โค้งสวยนะครับ นี่แหละนะครับ ฝึกแบบนี้นะ อันนี้ช่างไผ่เอามาแนะนำกันนะครับ ครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับช่างใหม่และผู้ที่สนใจอยากจะเรียนตัดผมนะครับ ผู้ที่อยากจะตัดผมเป็น นะช่างไผ่นำความรู้มาฝากกันนะครับ เป็นเทคนิคที่ช่างไผ่ใช้อยู่ประจำนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ช่างไผ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ